คุณไปฟังไลฟ์ของพี่น้องคนไหนคุณไปฟังไลฟ์ของใครแล้วเขามาเล่าเรื่องข่าวดีแต่คุณยังไม่เห็นข่าวดีคุณจงรู้เลยว่าการที่คุณได้ไปฟังไลฟ์เขานั่นคือข่าวดีของคุณคุณจงออกมาเล่าเขาต่อถ้าอยากมีข่าวดีต้องเล่าข่าวดีให้ได้ต้องเอาข่าวดีค่ะออกมาโชว์หน้าเฟซให้ได้ถ้าไม่ชอบไลฟ์ก็โชว์หน้าเฟซค่ะว่าวันนี้ใครเจอข่าวดีเป็นการที่ว่ากูโชคดีมากเลยกูได้รู้ว่าคนนี้ได้รับข่าวดีนี้เหมือนเมื่อวานไปฟังนุชชี่ใช่ไหมคะมานามนุชชี่ที่อยู่ต่างประเทศเขาชอบเรื่องหินเขาเชื่อเรื่องหินเขาได้หินแบบสวยๆมาเยอะมากถึงไม่แปลกใจเลยเพราะว่าเขามีความเชื่อสุดๆว่าหินนะคะจะเรียกความโชคดีให้เขาแล้ววันหนึ่งอะค่ะเขาได้มาเจอนพเก้าโดยที่เขาอะไม่ได้คิดว่าจะขายออนไลน์อะไรเลยแต่เขาเชื่อว่าการที่เขาได้เจอเป็นเรื่องที่โชคดีเขาเชื่อว่าหินน่ะทำให้เขาได้เจอนพเก้า6 เดือนเขาขายชาไป 2,000 กว่ากล่องครูโคตร Amazing เลยนะคะแล้วพอครูมาพูดเรื่องหินเขาถึงขั้นแบบอึ้งว่าเขามาถูกทางแล้วก็อีกหลายๆคนนะคะที่ไม่รู้จะไลฟ์เรื่องอะไรหรือไม่รู้ว่าจะแชร์เรื่องอะไรฟังนะคะถ้าคุณอยากได้รับข่าวดีคุณจงมีข่าวดีทุกวันมนุษย์เป็นไปไม่ได้เลยค่ะว่าใน1วันฉันจะไม่มีข่าวดีถ้าคุณปฏิเสธข่าวดีนั่นหมายถึงว่าคุณจะไม่ได้รับข่าวดีทวีคูณคนที่ได้รับข่าวดีต้องเชื่อว่านั่นคือข่าวดีของฉันมีคนนึงเก็บเงินได้1บาทฟังนะคะมีคนเก็บเงินได้1บาท5บาทแล้ว10บาทที่ inbox มาหาครูแล้วก็บางคนไม่ได้ inbox แต่ว่าถ่ายรูปลงครูเชื่อว่าจักรวาลน่ะให้สัญญาณเขาครูเชื่อแบบนั้นจริงๆครูเชื่อจักรวาลให้สัญญาณเขาว่านั่นน่ะคือคนโชคดีจะมีสักกี่คนคะที่เจอความโชคดีแบบนี้พอไม่นานค่ะเขาขายแป้งได้5ตลับขายอะไรอีกครูก็งงๆนะ 3-4 คนน่ะนะคะดาวเก็บวันแรกอีกวันหนึ่งมีคนมาเปิดชา 1,500 กล่องพี่จิราอย่างที่เล่าไปแล้วแล้วมีใครอีกคือมันหลายคนมากครูจดไว้นะอันนี้ครูจำแต่ชื่อคนเก่าๆเพราะว่าทุกไลฟ์จะพยายามมาเล่าข่าวดีให้ฟังเพราะว่าคุณเล่าเท่าไหร่คุณจะได้มากเท่านั้นนะคะอย่างเนี้ยค่ะพี่บัวครูนั่งฟังพี่บัวครูเล่าให้พี่บัวฟังว่าครูไม่เคยดูไลฟ์ใครแล้วครูตัวร้อนทั้งตัวแล้วเหมือนเป็นไข้ครูเคยเป็นอาการเนี้ยตอนนั้นครูทำอะไรจำไม่ได้แล้ว ครูจะตัวร้อนเหมือนคนเป็นไข้เลยถ้าเอาไอ้ที่ครูซื้อที่วัดไข้มาเนาะถ้าวัดเนี่ยไข้ขึ้นเลยอุณหภูมิในร่างกายมันจะขึ้นสูงเองโดยที่เรารู้เลยว่าเราเป็นไข้แล้วมันไม่ได้ขนลุกอย่างเดียวนะคะมันจะสู้ขึ้นสู้ลงสู้ขึ้นสู้ลงอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นของมันเองถ้าอาการแบบนี้คือบังคับไม่ได้นะคะมันเป็นอาการของมันเองแล้วครูก็บอกว่าไลฟ์นี้ต้องมีอะไรแน่นอนเลยถ้างั้นครูไม่มีทางที่จะเป็นแบบนี้ครูฟังจนจบ29กว่านาทีเกือบ30นาทีครูอยากจะพูดแต่ครูพูดไม่ได้ถ้า99วันคุณจะรู้เฉลยทั้งหมดเลยแล้วคุณจะอยากทำคุณจะอยากกลับไปทำคุณอยากมีความสุขคุณแต่มันยังเฉลยไม่ได้จริงๆแต่สิ่งที่ครูอยากให้คุณไปฟังพี่บัวค่ะคุณอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างเพราะบางอย่างครูพูดไม่ได้จริงๆถ้าไม่ครบ99วันครูค่ะฟังปุ๊บอะค่ะมันออกไม่ได้มันใช่มันคือความรู้สึกมันคือความรู้สึกตามมันคือความสุขจริงๆเก็บหินต้องมีความสุขเก็บหินต้องไม่กดดันเก็บหินหินคือแร่ธาตุวันนี้นะคะบังเอิญไม่บังเอิญไม่รู้แหละอยู่ๆครูก็ได้ฟัง แม่ชีมาหน้า feed ครูตอนเช้าเลยมาหน้า feed YouTube เพราะปกติครูจะดู YouTube ใช่ไหมคะเกี่ยวกับธรรมะก่อนเลยท่านมาองค์แรกเลยท่านมาก่อนเขาเลยแม่ชีนะคะครูก็ฟังจบส่งให้ดาวคนแรกครูเชื่อว่าดาวสัมผัสได้เหมือนครูสัมผัสอะค่ะมันเป็นคนครูจะดาวจะต้องสัมผัสไลฟ์นี้ได้เหมือนที่ครูสัมผัสไลฟ์นี้ไม่ได้บังเอิญเพราะไลฟ์นี้พูดเรื่องหินด้วยไลฟ์นี้พูดเรื่องแร่ธาตุไลฟ์นี้พูดเรื่องธรรมชาติไลฟ์นี้พูดเรื่องโควิดมาเพื่อเราจริงๆไลฟ์นี้มาเพื่อเราจริงๆมันเย็นมันสบายแต่ถ้าคนที่ใจร้อนฟังไม่จบนะฟังไม่ได้ต้องคนใจเย็นจริงๆครูเป็นคนไม่ได้ใจเย็นนะคะแต่ครูฟังจบเพราะครูชอบเสร็จแล้วพี่บัวค่ะหลังจากที่พี่บัวเก็บพี่บัวเชื่อว่านั่นคือตัวเขาพี่บัวเชื่อว่าเนี่ยคือตัวเขาเขาชอบอะไรล่ะเขาก็ชอบความโชคดีเขาชอบความสุขเขาชอบสุขภาพที่แข็งแรงคุณรู้ไหมพี่บัวค่ะได้รับเหรียญ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยนะพี่บัวได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลาซึ่งพี่บัวเป็นทำงานตรงนี้25 ปีแล้วเหรียญเนี้ยคุณฟังชื่อแล้วลองไป search ดูนะคะว่าใครที่คู่ควรจะได้เหรียญนี้ไม่มีเส้นต้องแบบครูไปอ่านดูขนลุกเพราะตอนแรกครูไม่รู้จักครูไม่รู้ว่าทำไมต้องได้เหรียญนี้เหรียญนี้คืออะไรแล้วทำไมจะต้องมาได้วันที่เก็บหินแล้วไม่ใช่แค่เหรียญที่โคตรมหัศจรรย์คุณรู้ไหมว่าไม่ใช่แค่เหรียญแล้วก็ได้เงินนะคะเป็นเงินอะไรนี่แหละค่ะนะคะ ครูจดไว้ครูเป็นคนที่แบบพอฟังไลฟ์เยอะๆอะค่ะพูดไม่ถูกแต่คือเป็นดีแล้วกันอยากให้คุณไปฟังเพราะมันจะเป็น key ให้กับคนที่ยังไม่เก็บหินแล้วมันจะเป็น key ให้กับคนที่เก็บหินมาแล้วมันจะเป็น key ให้กับคุณเลยมันจะเป็น key ที่ดีมากให้กับคุณเลยแล้วในวันที่ครูมาเฉลยคุณเตรียมตัวรับปาฏิหาริย์ที่คุณมีหินนั้นอยู่ในมือไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะครูบอกเรานะคะว่าไม่ใช่สายมูไม่มูนะคะเรื่องนี้แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบมาให้งมงายไม่ใช่เรื่องงมงายกาดอกจันไว้ล้านล้านครั้งว่าไม่ใช่เรื่องงมงายเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อก็ได้ค่ะแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องงมงายแน่นอนการันตีว่าไม่ใช่เรื่องงมงายครูกล้าการันตีขนาดนี้เพราะฉะนั้น99วันคุณมาฟังเฉลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะคะที่เก็บ1ใจต้องเบาสบาย2คุณต้องพูดกับหินเหมือนหินมีชีวิตจริงๆฟังนะอันนี้ให้ key ปล่อย key ท้ายไลฟ์โอ้โหโชคดีสุดๆเลยคนที่ได้ฟังนะคะมีคนที่อยู่ข้างนอกอยากได้สูตรหินนี้มากคุณจงเป็นสะพานบุญให้เขาไปโดยอย่าหวังว่าเขาจะต้องมาเป็นทีมงานคุณฟังไว้นะคะใครอยากได้สูตรหินนี้บอกเขาไปเลยค่ะอย่ากักอย่าหวงเด็ดขาดให้ด้วยใจบริสุทธิ์ให้เหมือนคุณเนี่ยเป็นแสงสว่างเพราะมีคนนอกมาขอเยอะมากแล้วมีคนทักถามว่าครูคะให้ได้ไหมหรือว่าต้องให้เขาไปฟังไลฟ์เองแล้วแต่ใจคุณเลยคุณอยากบอกก็บอกคุณอยากให้เขาฟังไลฟ์ก็แต่ต้องให้แต่อย่าหวังผลว่าเขาจะต้องมาซื้อสินค้าเรานะคะไม่เป็นไรจงเป็นสะพานบุญคุณฟังนะอันนี้ครูแถมท้ายไลฟ์ว่าเวลาคุณสื่อกับหินเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเพราะจริงๆอะค่ะครูจะพยายามบอกสิ่งที่เท่าที่ครูบอกได้เหมือนที่ครูคุยกับพี่อูเมื่อเช้าครูจะบอกแค่ที่สิ่งที่ครูบอกได้และเป็นประโยชน์กับคุณถ้าคุณอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดอย่าไปพูดกับหินอารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดวุ่นวายหัวใจอย่าไปพูดกับหินหินจะรับพลังงานทุกพลังงานที่คุณไปปล่อยเวลาคุณจะพูดกับหินคุณต้องอารมณ์ดีคุณต้องเชื่อคุณต้องคิดว่านี่แหละเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้กูมีอย่างที่กูตั้งใจไว้ นี่แหละคือสิ่งที่กูตามหามาทั้งชีวิตวันนี้อายุเท่าไหร่ตามหาอะไรมาจนถึงวันนี้สิ่งนี้ล่ะค่ะที่จะทำให้คุณเจอสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิตเขาจะไม่ชอบ 1. พร่ำบ่น 2. ด่าลูกด่าผัว 3. อารมณ์เสียอารมณ์ร้ายอารมณ์ไม่ดีด่าคนโน้นนินทาคนนี้ถ้ามีคลื่นพลังงานนี้อย่าใกล้หินฟังครูนะเดี๋ยวจะว่าครูไม่เตือนถ้ามีอารมณ์เหล่านี้อย่าเข้าใกล้หินหินเป็นพลังงานที่ดูดความรู้สึกคุณได้ทั้งหมดครูขอเตือนว่าทั้งหมดแล้วถ้าครูมีหลักฐานให้คุณเห็นแล้วค่อยมาคุยกันครบ99วันแล้วค่อยมาคุยกันว่าสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดจริงหรือไม่จริงมั่วหรือเปล่าแต่ตอนนี้ครูย้ำนะคะถ้าสมมุติว่าคุณมีพลังงานลบในตัวเพิ่งจะโอ้อยากว่าไอ้คนนี้อยากด่าไอ้คนนี้อารมณ์เสียทะเลาะกันมาอย่าใกล้หินอย่าเอาพลังงานคุณไปแตะหรืออย่าไปคุยกับหินเด็ดขาดนะคะแต่คุณจำไว้นะคุณต้องพูดกับหินให้ได้ครบ99วันเฮ้ยมันคือความท้าทายสุดๆมันคือความท้าทายสุดๆเพราะคุณต้องคุยกับหิน99วันแต่ครูดันบอกว่าถ้าคุณอารมณ์เสียกำลังด่าคนอื่นว่าร้ายคนอื่นทะเลาะกับคนอื่นด่าลูกด่าผัวด่าเมียคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้ไปพูดใกล้หินเลยเพราะว่าเมื่อหินดูดพลังงานของคุณเข้าไปแบบไหนอะค่ะเขาจะปล่อยพลังงานนั้นเข้ามาแทนที่วันนั้นคุณจะได้รับข่าวดีได้เงินหลักแสนโอ้โหหินจ่อรอเลยเพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่าคุณจะได้เงินเนี่ย300,000เนี่ยได้แน่ๆชัวร์ๆปาดปาดเลยได้แน่ๆเลยแต่พอคุณเอาพลังงานอำมหิตไปใกล้เขาอะค่ะเพิ่งด่าผัวมาเพิ่งด่าลูกมาเพิ่งอารมณ์เสียมาเพิ่งวุ่นวายเพิ่งร้อนเพิ่งเครียดแล้วคุณก็เดินเอาพลังงานคุณไปใกล้หินแล้วคุณก็ไปมองหินคุณกำลังถ่ายพลังงานให้กับหินนั้นคุณรู้ไหมว่าเงิน300,000มันจะกลายเป็น0 บาทไม่ต้องเชื่อก็ได้ ไม่ต้องเชื่อก็ได้แต่ทางกลับกันเฮ้ยพี่พรให้พูดกับหิน99วันแต่ตอนนี้อารมณ์เสียมากอารมณ์เสียมากทำยังไงก็ได้ให้อารมณ์ดีไปฟังเพลงไปกระโดดโลดเต้นไปดูละครไปทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองอารมณ์ดีแล้วค่อยไปคุยกับหินเวลาไปคุยกับหินอยากได้อะไรคุณนึกถึงตัวคุณเองถ้ามีคนหน้าบูดหน้าเหี่ยวหน้าบึ้งมาบังคับคุณคุณชอบไหมไม่ชอบแต่ถ้ามีคนแบบว่าเฮ้ยพี่น้องพี่น้องน่ารักจังเลยพี่น้องวันนี้พี่น้องสวยมากพี่น้องรู้ไหมว่าวันนี้พี่น้องจะได้รับข่าวดีพี่น้องจะมีทีมงานหลั่งไหลเข้ามาเทมาพี่น้องชอบไหมเอาพี่น้องชอบคุณแม่จริงนะพลังงานพี่น้องฟูเหมือนกันเลยคุณไปคุยกับหินหินจ๋าวันนี้รู้สึกว่าจะได้รับเงินน่ะใช่ไหมหินดูดมาเลยนะคะเอามาเลยลูก100,000ก็เอา50,000 500,000เอาหมดเลยนะลูกนะดูดมาเลยหินเป็นได้หมดเลยหินจะเป็นลูกคุณก็ได้เป็นเพื่อนคุณก็ได้เป็นอะไรกับคุณก็ได้เอาที่คุณสบายใจไม่ได้ fix ว่าหินต้องเป็นลูกไม่ได้ fix ว่าหินจะต้องเป็นแม่หินเป็นพ่อหินเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หินเป็นอะไรหินก็คือแร่ธาตุเราจะนิยามให้หินก้อนนั้นมีชื่อก็ได้ไม่มีชื่อก็ได้เราจะนิยามให้หินก้อนนั้นเป็นเพื่อนก็ได้นี่เธอถ้าเป็นเพื่อนเนาะนี่แต่เอง วันนี้เรารู้สึกว่าเราจะได้รับข่าวดีใช่ไหมเราจะได้รับข่าวดีใช่ไหมวันนี้นะ3ข้อที่เราอยากได้นะ3ข้อที่เราอยากได้นะจัดมารัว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 เลยหินจะชอบพลังงานที่คุณมี energy ที่แบบว่ามีความสุขไม่ต้องแบบเวอร์เท่าครูก็ได้แต่มันคือพลังงานความสุขถ้าคุณจะไม่เสียอะไรอะค่ะคุณเชื่อไปเถอะถ้าคุณคิดว่าเชื่อแล้วคุณไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวอะค่ะคุณเชื่อไปเถอะโดยที่ไม่ต้องมีข้ออ้างเพราะครูจะไม่ให้คุณเสียเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะครูจะไม่ให้พวกคุณได้จ่ายเงินเรื่องพวกนี้แม้แต่บาทเดียวเลยเพราะมันจะไร้สาระมากถ้าคุณจ่ายเงินแต่คุณต้องเชื่อให้ได้ค่ะว่าถ้าคุณเชื่อแล้วคุณจะได้แบบที่คุณเชื่อเพราะคุณทำมันมาแล้วแล้วคุณบอกใครที่เขาเชื่อเขาก็ได้แล้วจงพูดกับเขาขอเขาแล้ว energy ของคุณต้องได้ต้องเชื่อให้ได้ว่าเขาจัดให้คุณได้สมมตินะคะคุณขอเงิน 100,000 ฟังนะอันนี้คีย์ให้ฟังสมมติว่าคุณขอเงิน 100,000 แต่รันวันนี้ค่ะได้ลาภลอยมา300 บาทจากไหนไม่รู้แหละเฮ้ยคุณต้องอย่างนี้เลยนะเฮ้ยกูต้องรีบไปแจ้งข่าวดีกูต้องรีบไปแจ้งข่าวดีเพราะนี่คือจักรวาลส่งหลักฐานมาแล้วว่า 100,000 กำลังมา 300,000 กำลังมาเพราะนี่คือหลักฐานของจักรวาลเดี๋ยวส่งหลักฐานไปก่อนเพราะต้องต่อคิวเข้าใจไหมคะหรือคุณจะเก็บเงินได้1 บาท 5 บาทคุณรู้ไหม1 บาทคือเงิน confirm จากจักรวาลค่ะว่าสิ่งที่คุณขอได้แน่นอนรอคิวแป๊บเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่ออกมาบอกข่าวดีไม่ออกมาแจ้งข่าวดีไม่ออกมาเล่าข่าวดีของเพื่อนจักรวาลไม่เห็นเบาะแสหินไม่รู้เบาะแสของคุณเลยว่าเงินจะมาทางไหนเขาไม่เห็นเบาะแสเลยว่าคุณน่าจะเป็นคนที่จะได้รับข่าวดียังไงโอ้โหครูบอกคุณเกือบหมดเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะคุณต้องรู้ได้ด้วยตนเองเฉพาะตนรู้ได้เฉพาะตนนะคะเข้าใจไหมคะแต่ครูกลัวหลายคนหลงทางเดี๋ยวพอครบ99 วันไม่เห็นได้เลยไม่เห็นรู้เลยครูก็เลยตัดสินใจบอกเพราะอย่างน้อยๆก็เป็นบุญนะที่จะทำให้คนไม่เข้าใจผิดก็เป็นบุญนะที่ทำให้คนโอ้ยฉันเกือบไม่รู้เอาถ้าเกิดฉันอารมณ์เสียแล้วไปพูดกับหินทำไมครูไม่บอกล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแล้วไงว่ารู้ได้เฉพาะตนแต่อันนี้บอกเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้แล้วคุณเชื่อครูไหมว่าได้ทุกคนฟังนะฟังปากชนิตาก่อนครบ99 วันได้ทุกคนไม่ใช่เฉพาะบางคนฟังปากชนิตาได้ทุกคนไม่เว้นทำทุกคนได้ทุกคนแต่มีข้อแม้นิดเดียวได้เท่าแค่ความเชื่อได้ทุกคนค่ะจะไม่มีใครเลยที่ไม่ได้แม้แต่คนเดียวภายใน99 วันคุณจะได้ค่ะเขียนไป3ข้อที่เป็นไปได้ได้ทุกคนที่ทำตามไม่จำเป็นต้องทำถูกวิธีค่ะทำตามที่บอกก็พอทำตามที่บอกถ้าไม่รู้ไปซ้ำได้ทุกคนฟังนะคะวงเล็บได้เท่าความเชื่อวงเล็บได้เท่าความเชื่อคุณจะได้มากเท่าไหร่อยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่ตัวครูไม่ใช่ตัวเพื่อนคุณคุณจะได้มากเท่าที่คุณเชื่อเท่านั้นค่ะคีย์อยู่นิดเดียวค่ะได้เท่าที่เชื่อแต่ได้ทุกคนไม่เว้นเลยค่ะทำ100 คนได้100 คนทำ1,000 คนได้1,000 คนทำล้านคนก็ได้ล้านคนจริงในจริงเดี๋ยวเฉลยแล้วจะรู้เดี๋ยวมาเฉลยแล้วจะเชื่อเต็มเม็ดกว่านี้อีกมาเฉลยแล้วจะไม่มีข้ออ้างใดๆเลยมาเฉลยแล้วจะขอบคุณด้วยซ้ำมาเฉลยแล้วจะแบบว้าวสุดๆแต่เขาบอกเลยทำล้านคนได้ล้านคนแต่ต้องเท่ากับได้เท่าตามความเชื่อนะคะเพราะฉะนั้นบอกไว้คุณเชื่อเท่าไหร่คุณได้เท่านั้นไปฝึกไปดูไปมองใจว่าเชื่อเท่าไหร่ถ้าใจเชื่อเต็มร้อยโอ้แม่เจ้าเตรียมรับเลยเตรียมรอรับสิ่งที่เท่าตามกำลังความเชื่อนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลย99 วันแล้วคุณค่อยมาอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้จบด้วย 3 366 นะคะจบด้วย366เลขของจักรวาลใครที่อยู่ในไลฟ์นี้แบ่งปันออกไปนะคะใครอยากรู้เรื่องหินไปเอาไลฟ์ของครูส่งให้เขาหรือคุณอยากอธิบายให้เขาฟังก็ได้แต่ไม่ต้องให้เขาเข้าใจตามไม่ใช่แบบให้เขาถามคุณเป็น10ประโยคไม่ได้นะคะเล่าทีเดียวที่เหลือให้เขาทำความเข้าใจเองอ่ะแล้วหินเนี่ยจะต้องเป็นหินคลุกได้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าแถวบ้านไม่มีหินทำยังไงอ่ะถ้าบริเวณบ้านไม่มีหินคุณอย่าตอบเขาเด็ดขาดนะคะอย่าตอบเขาเด็ดขาดเขาต้องใช้สติปัญญาของตัวเองนะคะไม่มีผิดถูกไม่มีผิดถูกเล่าตามที่แค่นั้นพอที่เหลือไม่มีผิดถูกจำไว้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ครูไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะครูไปกินกาแฟก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ